สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Puzzle Trade ช่องวิเคราะห์กราฟราคา Bitcoin และเหรียญคริปโตเคอเรนซีครับ วันนี้จะเป็นคลิป Bitcoin เหรียญ ADA นะครับ แล้วก็เหรียญ DOGE เริ่มจาก Bitcoin เนี่ย เราเห็นได้ว่าตอนนี้ครับ Bitcoin ในตลาดขาขึ้น ซึ่งเรามีการฟอร์มเป็นการออกข้างใช่ไหมครับ ใน range ตรงนี้ ทีนี้เนี่ยคุณเห็นได้ว่าราคามีการเบรกจากเส้นแนวต้านของ range แล้วนะครับ แต่สิ่งที่ผมยังไม่เห็นนะครับ ก็คือ การออกข้างก่อนจะ break out นะครับ เพื่อให้มันสามารถนะครับเป็นฐานของราคาถ้าเกิดราคาตกลงมาเนี่ย ฐานตรงนี้ครับจะยิ่งจะแข็งแรงกว่าฐานที่บิตราคา break ออกไปเลยนะครับ อย่างหนึ่งก็คือมันจะทำให้เราสามารถตั้ง stop loss ที่สั้นกว่าได้ครับ แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ สรุปก็คือราคาก็มีการ break ขึ้นออกมาจริงๆครับ แต่ว่านะครับสิ่งที่เรายังไม่ได้ break เนี่ยคือ high เก่าของราคา นั้นคุณจะเห็นได้ว่า high เก่าตอนนี้ครับทำที่เป็นแนวต้านที่แข็งแรงกับราคานะครับ ดังนั้นสิ่งผมอยากเห็นก็คือราคานะครับ ต่อให้มีการ pull back เนี่ย ราคาต้องโฮเส้น แนวรับตรงนี้ไว้ให้ได้ครับ ถ้าราคาเนี่ยสามารถโฮเส้นตรงนี้ได้ครับ อาจจะบ่งบอกถึงว่าราคาของ Bitcoin ครับอาจจะมีการเด้งขึ้นมาเพื่อ confirm การ break out นะครับ เมื่อ break ราคา break high เก่านะครับ หมายความว่าราคาเนี่ยจะมีการขึ้นมาเพื่อ break ออกจาก high ตรงนี้ครับ แล้วผมมองว่าตลาดนะครับ ก็อาจจะเข้าสู่ตลาด bull run อีกครั้งหนึ่งครับ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเรามองดูตรงนี้นะครับว่ามันเป็น channel เนี่ย คุณจะเห็นได้ว่าราคาครับ มีการเบรกลงมาจากเส้นล่าง channel ครับ กลับขึ้นไป test รอบหนึ่งครับ แต่ว่าดิ่งลงมาอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าราคาครับไม่สามารถทำ low ใหม่ได้นะครับ หรือว่าไม่สามารถปิดแท่งต่ำกว่า low เดิมได้ทำให้ราคามีการฟอร์มเป็นอ่า trend line ใช่ไหมครับ ราคาเนี่ยก็มีการเบรกขึ้น กลับขึ้นมาใน range ครับ ซึ่งตรงนี้ครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีสำหรับ Bitcoin เพราะว่ามันบ่งบอกถึงว่าเรามีครับมีการ fake out ลงไปด้านล่างของ Channel ครับ ซึ่งการ fake out ไปด้านล่างนะครับ มันบ่งบอกถึงว่าต่อให้ราคาครับมีการหลุดเส้นแนวรับหรือ trend line ลงมาเนี่ย ก็ยังมีคนเข้ามาซื้อครับบ่งบอกถึงความแข็งแรงของตลาด นั้น target นะครับหลังจากถ้า Bitcoin เนี่ยมีการ break จาก low เก่าตรงนี้ไปได้ target ก็คือเส้นบนของ Channel ครับ หรือว่าอยู่ราวๆห้าพันห้าร้อย เหรียญ ขึ้นอยู่กับว่าราคานะครับจะใช้เวลามากเท่าไหร่ในการขึ้นมา อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าเรามองว่าตลาดครับมีการ form การ pullback คุณเห็นว่าการ pullback ตรงนี้ครับมันมีการฟอร์มเป็น double bottom pattern แบบนี้ครับ แล้วราคาเนี่ยมีการ break จาก neckline ครับ นั้นใน short term ครับ target ของ double bottom pattern เนี่ย มันคือจากส่วนล่างตรงนี้มาตอนจุด breakout target แรกนะครับจาก pattern เนี่ยคือ ห้าหมื่นสองพัน เหรียญครับ สิ่งที่เหลือตอนนี้ก็แค่ราคานะครับต้อง break high เก่านึงไม่ได้ครับ ถ้าลองเปิดที่ อาร์ เอส ไอ ดู แล้วลองมาดูที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นได้ว่าราคาครับมีการทำซีรีส์ของ Higher High แต่ว่า ใน อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันมี Lower High ครับ นั้นบ่งบอกได้ว่า ตอนนี้ครับตลาดเนี่ยมีการ break out โดยที่ไม่มี volume ดังนั้นเนี่ย สิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ มาก ๆ เลยก็คือราคาเนี่ยอาจจะมีการตกลงมาเพื่อ test เส้นนี้อีกรอบหนึ่งครับ แล้วเปลี่ยนจากเพื่อให้แสดงให้เห็นนะครับว่าเส้นแนวต้านเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นแนวรับ แล้วถ้าราคามีการเด้งกลับขึ้นมาแล้ว break high เก่าครับ ก็จะเป็นการ confirm การ break out นะครับ แล้วเมื่อถึงเวลานั้นครับ volume ก็อาจจะค่อยตามเข้ามาในตลาดอีกทีหนึ่ง ต่อมาเป็น ADA นะครับ ใน ADA เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ถ้าเราดูในกราฟ weekly นะครับของ ADA จะเห็นได้ว่าเรามี pattern แบบนี้อยู่ครับ มันมีเส้น trend line นะครับ แนวต้านแล้วก็เส้น trend line แนวรับ ซึ่งตรงเนี้ยครับ มันคือ pattern ascending broadening wedge ครับ ซึ่ง pattern นี้ครับ ราคาเนี่ยมันจะมีการสั่นอยู่ในเส้น trend line สองอันที่ห่างจากกันเรื่อยๆ นั้นคุณจะเห็นได้ว่า pattern นี้นะมันค่อนข้าง แม่นยำ คุณจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ย อย่างเช่นมีแท่งนี้ดิ่งลงมาใช่ไหมครับ แท่งนี้เนี่ยก็มีการแตะที่เส้นล่างของ trend line ตรงนี้ครับ แล้วมีการเด้งขึ้น นั้นตอนนี้ครับ ผมมองว่าเนื่องจากราคาเนี่ยมีการเบรกออกจาก high เก่า target แรกนะครับ ก็คือเส้นบนของแนวต้านตรงนี้ครับ trend line แนวต้านหรือว่ามันอยู่ที่ราว ห้าจุดศูนย์ห้า เหรียญครับ ไปถึง เก้าถึงสิบ เหรียญเลยนะครับ แต่ยืนว่าก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็พอจะมีเส้นแนวต้านครับ อย่างเช่นพวก สำหรับ ADA นะครับ ผมมองว่า target ของ ADA ครับ ถ้าลองดูในกราฟ weekly กราฟ scale log นะครับ เห็นได้ว่า ADA เนี่ยมันฟอร์มเป็น pattern หนึ่งครับ ถ้าลองลากเส้น trend line ด้านบนตรงนี้ครับ trend line ด้านล่างตรงนี้ครับ จะมองได้ว่า ADA กำลังฟอร์มอยู่ใน ascending broadening wedge นะครับ pattern นี้เนี่ย คือ เราจะมีราคานะครับฟอร์มในเส้น trend line สองอัน ซึ่ง trend line อันบนจะทำที่เป็นแนวต้านครับ ส่วนล่างก็ทำที่เป็นแนวรับ ดังนั้นครับผมมองว่า target นะครับ ก็คือเมื่อราคาเนี่ยมีการมาชนที่แนวต้านหรือว่าเส้น trend line อันบน แล้วอาจจะมีการเด้งลงครับ นั้นตรงนั้นนะครับก็อาจจะเป็น target สำหรับ bull market ของ ADA ในรอบนี้ครับ เพราะคุณเห็นนะว่า มันก็อีกหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับการที่ ADA จะขึ้นไปแตะตรงเส้น target พวกนั้น ซึ่งที่ผมมองว่ามันเป็นไปได้มากๆ เนื่องจาก ADA เนี่ยเพิ่งจะเบรกออกจากเส้น all time high นะครับ หรือว่าแนวต้าน ทำให้ตอนนี้ครับ เพดานของ ADA เนี่ยมันไม่มีนะครับ ราคาเนี่ยมันก็พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงมันจะถึงจุดที่มีคน take profit มากพอ ทำให้ราคาเนี่ยจะมีการเด้งกลับลงมาครับ แล้วอาจจะมีการเปลี่ยนของเทรนด์ได้ ซึ่งผมมองว่าจุดนั้นนะครับ ก็อาจจะเป็นจุด พวกแนวต้านต่างๆ ตรงนี้ แต่นอกจากเส้นนี้นะครับ มันก็ยังมีแนวต้านอื่นๆอีก เช่น ถ้าผมลาก Fibonacci retracement ครับ จาก all time high ลงมาที่ low ครับ คุณจะเห็นได้ว่า target ของ ADA นะครับ สำหรับตอนนี้หลังจากราคาครับ break จาก all time high target ต่อไปครับ มักจะเป็นราวๆ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด Fibonacci นะครับ หรือว่ามันอยู่ที่ราวๆ สามจุดสี่สี่ เหรียญครับ นั้นตรงนี้ครับคือ target แรกนะครับสำหรับเหรียญ ADA ครับ เป็นจุดที่คนเนี่ยจะมีการ take profit กันครับนั้นราคาเนี่ยอาจจะมีการเด้งกลับจากจุดนี้ครับ หรือว่าอย่างน้อยก็อาจจะมีการออกข้างครับ ก่อนที่จะเบรกเส้นนี้ไปครับ นั้นถ้าถามผมนะครับ ข้างบนนี้ครับ ถ้าในกราฟ weekly ถึงกราฟ daily เนี่ย ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่จุดที่ดีที่จะซื้อเหรียญ ADA นะครับ เพราะว่าคุณจะเห็นว่ามันอยู่นะครับ ระหว่างเส้นแนวรับนะครับ กับเส้นแนวต้าน ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในราคาตรงนี้นะครับ มันจะตกลงมาครับที่แนวรับก็ได้นะครับ เป็นการ pull back หรืออาจจะเด้งขึ้นไปแล้วก็ตกมาได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย คุณเห็นว่าถ้าเราซื้อตรงนี้เนี่ยอย่างมากนะครับ ก็คือเราจะมี risk ต่อ reward ในกราฟ daily นะครับ เราจะมี risk ต่อ reward ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ นั้นถ้าใครครับเป็นสายเทรดในกราฟ daily เนี่ย อาจจะรอให้ราคาครับมีการ pull back ลงมาอีกทีหนึ่งครับราวๆ all time high เก่านะครับ เราหาจุดเข้าซื้อหลังจากราคามีการเด้งขึ้นจากจุดนี้ครับ แต่ถ้าใครนะครับเทรดในกราฟ สี่ ชั่วโมง ก็จะพอหาจุดเข้าได้ครับ หลังจากราคามีการจบการ pull back อย่างเช่นตรงนี้ครับ หรือว่าจบการ pull back ตรงนี้ใช่ไหมราคา break ขึ้นอาจจะซื้อหลังจากราคา break จาก trend line ก็ได้ครับนั้นใน short term นะผมมองว่า ADA เนี่ยเป็นเหรียญที่ค่อนข้าง bullish มากๆครับสำหรับผมในตอนนี้ แล้วถ้าลองมาดูอีกแบบหนึ่งครับก็คือ ถ้าคุณลองมองว่าตรงนี้ครับ มันเป็นฐานนะครับ คล้ายๆกับเป็น pattern cup and handle นะครับ เพียงแต่ว่าเรามีการ break ขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่ว่านะครับเรามีการตกออกไปเพื่อ test เส้นแนวรับครับ จากนั้นนะครับเรามีแรงซื้อจากแนวรับนี้ดันขึ้นมาราคาเบรกออกจาก all time high ครับ หรือว่าออกจาก high ตรงนี้บ่งบอกได้ว่ามันเป็นการ confirm การ break out ของตัว pattern ทั้งหมดของเหรียญ ADA ในกราฟ weekly ตรงนี้ครับ นั้นหน้าตาในกราฟ weekly นะครับ มันค่อนข้างจะ bullish มากๆสำหรับ ADA ครับ ต่อมาเป็นเหรียญ Dogecoin บ้างครับสำหรับ DOGE นะครับ ถ้าลองดูที่ อี เอ็ม เอ สองร้อย ในกราฟ daily เราเห็นได้ว่า DOGE นะครับ ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ แต่ว่าอาจจะเป็นเทรนที่ค่อนข้างอ่อนแอนะครับ เพราะว่าเรามีการ pull back ที่ค่อนข้างรุนแรงครับ ทีนี้ครับราคาเนี่ยมีการเด้งขึ้นมาครับ แล้วตอนนี้ถ้าผมสามารถลากเป็นเส้น trend line นะครับ ผมลากเส้นตรงนี้กับเส้นด้านล่าง นั้นอาจจะเห็นได้ว่าราคาของ DOGE เนี่ยอาจจะถูกเด้งอยู่ในเส้น trend line ตรงนี้ครับ ซึ่งอาจจะฟอร์มเป็น ascending broadening wedge เด้งขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ แต่ผมมองว่า pattern นี้ครับอาจจะต้องการ touch point ที่เยอะขึ้นกว่านี้นิดนึง เช่นราคาเนี่ยอาจจะต้องกลับขึ้นไป test เส้นนี้ครับ แล้วมีการเด้งกลับมาเพื่อ confirm ว่า trend line ตรงนี้ครับมันมีนัยสำคัญกับราคาจริง ๆ ครับ และอีกอย่างหนึ่งคุณจะเห็นว่า เรามีเส้นแนวต้านของ DOGE ตรงนี้ครับ แล้วก็แนวต้านอีกแนวหนึ่งที่ตรงนี้ นั้นตอนนี้ครับสิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือ ต่อให้ราคาของ DOGE จะมีการ pull back ลงมาครับ ควรจะถูกรับด้วยเส้น trend line ตรงนี้ให้ได้ครับ แล้วเส้น trend line ตรงนี้มันจะผลักราคาให้สูงขึ้นไปเรื่อยจนสุดท้ายเนี่ย มันจะผลักให้ราคาครับสามารถเบรกออกจากเส้นแนวต้านที่ ศูนย์จุดสามศูนย์เจ็ดห้า ตรงนี้ไปได้ครับ นั้นถ้าราคาครับเบรกจากเส้นแนวต้านเส้นนี้ครับ ผมมองว่า target ต่อไปเนี่ยมันอยู่ที่เส้นแนวต้านต่อไปครับ หรือราวๆ ศูนย์จุดสี่สองสี่ศูนย์ เหรียญครับ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะมอง DOGE ว่าตอนนี้ครับตลาดเนี่ยมันมีเทรนขาขึ้น แล้วตรงนี้ครับเป็นการ pull back เราจะลากนะครับได้ว่า มันมีการฟอร์มเป็น blue flag แบบนี้ครับ แล้ว flag นะครับมีการ break ขึ้น นั้นตอนนี้ครับใน short term เนี่ยผมมองว่า DOGE นะครับอาจจะมีการขึ้นมาเพื่อ test high ของราคาตรงนี้ครับ หรือที่ราว ศูนย์จุดสามสี่ เหรียญถึง ปลายของไส้เทียนครับ ที่ราว ศูนย์จุดสามห้า เหรียญ ก็นี่คือสิ่งที่ผมเห็นนะครับในกราฟของ Bitcoin ADA แล้วก็ DOGE ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งเพื่อที่จะคลิปใหม่ๆที่ ผมจะอัปเดตให้ทุกวันนะครับ